สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura นะคะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เรามีคาถาบูชาหลวงพ่อพระใส วัดโพธิ์ชัยจังหวัดหนองคาย มาฝากกันด้วยค่ะ หลวงพ่อพระใสพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดโพธิ์ชัย คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดหนองคาย มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน เป็นที่เคารพศรัทธาเลื่อมใสของทั้งฝั่งไทยและฝั่งเพื่อนบ้าน สปป.ลาว ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพระใสเชื่อกันว่า ผู้ใดที่มีวัตถุมงคลของท่านไว้สักการะบูชา จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัติทั้งปวง และมีโชคลาภนานาประการค่ะ วันนี้ทางช่องเราจึงมีพระคาถาบูชาหลวงพ่อพระใสวัดโพธิ์ชัยมาฝากกันค่ะ ตั้งนะโม3จบนะคะ ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย กล่าวคาถาบูชาหลวงพ่อพระใสค่ะ อรหังพุทโธ โพธิชโย เสยะคุโน โพธิสัตโต มหาลาโภ ปิยังมะมะ ภวันตุโน โหตุ สัพพทา คำบูชาหลวงพ่อพระใสเกี่ยวข้องกับพุทธคุณ คือคุณของพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ น้อมนำพระคุณเหล่านั้นเพื่อให้เกิดลาภผล ความสวัสดี และการเป็นที่รักใคร่ของคนทั้งหลายค่ะ การกล่าวคาถาบูชานั้น นอกจากจะเป็นการพรรณนาพุทธคุณ เป็นพุทธานุสติแล้ว ยังเป็นวิธีการเชื่อมจิตใจของเราให้เข้ากับสิ่งที่เราเคารพนับถืออีกด้วยค่ะ เหล่าเทพนาคาที่เป็นบริวารรักษาองค์พระใสก็ยินดีอนุโมทนาและประทานพรให้ และนี่ก็คือคาถาบูชาหลวงพ่อพระใสพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดโพธิ์ชัย คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดหนองคาย ที่ทางช่องเรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ถ้าหากชื่นชอบเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ และกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ ถ้าหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สำหรับท่านที่กดติดตามกันแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ